สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนะคะวันนี้กลับมาอยู่กับเราแบบในเรื่องของเราบัสกับการรีวิวครั้งที่2นะคะ เย้ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวเป็นตัวนี้นะคะเป็นหลอดเปลี่ยนรสเนาะแล้วก็สั่งมา4สีนะคะมีรส อะไรนะ รสผลไม้นะคะมีแล้วก็รสวานิลา รสสตรอเบอรี่แล้วก็รส
ช็อกโกแลต
โอเคนะคะก็จะมาลองดูนะว่าแต่ละอันเป็นยังไงบ้างโอเคนะคะทุกคนตัวนี้นะคะก็ซื้อมาจาก Shopee นะคะในราคา45 บาทนะคะมีอันนี้35 บาทเนาะโอเคก็จะไปรีวิวกันก่อนเลยนะคะก่อนอื่นนะคะเราก็จะ เอาน้ำเปล่าก่อนเนาะเดี๋ยวลองเทก่อน
ไทยไหม
โอเคนะคะตอนนี้เนี่ยก็จะมารีวิ
เราได้ทำการแกะแล้วนะเนี่ย
วรสช็อกโกแลตก่อนอย่าไปไหนอย่าไปไหน
แกะแล้ว มา
โอ้โห
ช็อกโกแลตปนน้ำเปล่าเลย
<laughs> ได้กลิ่นช็อกโกแลตเลยอ่ะกินดิ
ช็อกโกแลตปนน้ำเปล่า
อร่อยไหม อร่อยวะวะ โอเครู้แหละมันเป็น ช็อกโกแลตผสมกับน้ำเปล่านะคะแบบคล้ายๆช็อกโกแลตแท่งอ่ะแล้วก็เอามาละลายผสมน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ปกตินะกินนมโรงเรียนมันไม่อร่อยนะแต่ว่าเรามากินไอ้หลอดดูดนี่มันจะอร่อยไหม
มันคือรสอะไรฮะ
ขนม
มารสวานิลา
เดี๋ยวมาไปแกะกัน
โอเคนะคะเดี๋ยวลองแกะก่อนเนาะ โอเคนะคะทุกคนก็จะมาลองกินเป็น ร <laughs> สวานิลากันนะคะตัวนี้เนี่ยคือตอนแรกอ่ะ
เฮ้ยเป้มกินเสียงดังว่ะ
เรานึกว่าเป็นรสกล้วยนะคะแต่รสกล้วยความจริงเป็น สีเขียวนะแต่ว่าไม่ได้สั่งมาเพราะว่า
ยี่เดือด
เราไม่ชอบกินกล้วย
ที่ไม่กินในแท่งนี้ไปตลอดไป
มาจะไปกินกันเลย
โอเคน้องวัดกินแล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตอธิบายรสชาติแป๊บนึงนะคือเราว่ารสชาติของมันคือแบบมันเป็นนมหวานอะ โอเคนะครับคุณบ้านลองวางและอธิบายรสชาติดูสิครับ
หวานหวานอร่อยอร่อย
<laughs> คุณคิดว่ารสช็อกโกแลตกับรสนี้อันไหนอร่อยกว่ากัน
คุณมาต่อเลย เราเนี่ยค่ะ นี่นะอันนี้คือรสผลไม้นะ คนเนี่ย
มัน บัตรคิดว่ามีผลไม้รสอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ไม่รู้
ดูจากสีนะคะ ไม่รู้เลย
แม่สีลุงเว้ย
มันไม่ได้บอกนะคะว่ามีรสอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยค่ะ
เราจะมากิน
อร่อยไหม อร่อยไหม
ไม่อร่อย
โอเคนะคะเดี๋ยวก็จะมากินกันรส ผลไม้เนาะ อธิบายรสชาติ
เหมือนรสนมปกติเฉย
มันเป็นรสผลไม้แบบพวกผลไม้อะไรเงี้ย เดี๋ยวลองน้ำเปล่าก่อนอะ
เยอะกว่าเนี่ย รสชาติน้ำเปล่า
อ้าว
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
โอเคนะคะเดี๋ยวลองให้คนอื่นกินบ้างนะคะ
รสชาติเหมือนน้ำเปล่าไหม
ตอนแรกๆเหมือนมีสตรอเบอรี่มานิดนึงพอหลังๆรสชาติน้ำเปล่าอย่างเดียวเลย
อ๋อโอเค
นี่เดี๋ยวคนบ้าจะกิน
เออใช่ มันเป็นแบบรสสตรอเบอรี่แบบหวานเลยอะโอเคนะคะรสชาติของมันเนี่ยก็ เป็นแบบ
เป็นคนทุเรศ
เป็นตอนแรกเนี่ยเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะแล้วคือแบบเขาเน้นหวานอย่างเดียวอะ ไม่ค่อยมีรสสตรอเบอรี่โอเคนะคะก็หมดไปแล้วสำหรับการรีวิวนะคะคุณบัสคิดว่ารสไหนอร่อยสุด
ว่า
เอาให้ดู
นะครับเนี่ย
มันไม่เละเลยเละเลย
เพราะว่า สตรอเบอรี่อ่ะห่วยสุดแล้วเราเนี่ยลองอันดับสองแล้วไหน
ไม่กินแกเอาตั้งแต่ชอบที่สุดไปหาชอบน้อยที่สุดมาแบบเรียงเลยเรียงตั้งแต่ตรงนี้คือมากที่สุด
เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้รสชาติไงวะ
เป็นเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยหวานๆอ่ะ
อ๋อ อันนี้ นี่
อันดับหนึ่งใช่ไหม
แล้วก็
อันนี้อันดับโหลหรืออันดับหนึ่ง
อันดับโล
คิดว่าอันนี้อันดับหนึ่ง
พี่ปาว่าสตรอเบอรี่อันดับหนึ่งไม่เป็นไรบัสมันแล้วแต่แก
ก็อันนี้ แล้ว
พี่บัสแกคิดเหมือนฉันเลยอ่ะ บัสคิดเหมือนเราเลยนะคะนั่นก็คืออันนี้เนี่ยอันแรกนะคะแล้วก็คืออันเนี้ยอร่อยที่สุดนะคะคือรสผลไม้เนาะแล้วก็ตามมาคือรสวานิลานะคะอร่อยเป็นอันดับสองแล้วก็ตามด้วยรสช็อกโกแลตแล้วก็ สุดท้ายนั่นก็คือรส
รสเปลี่ยน
สตรอเบอรี่นะคะ
สตรอเบอรี่มันจืดเลย
ส่วนพี่ปางนะคะคิดว่าสตรอเบอรี่อร่อยสุดใช่ไหม
สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับ แล้วก็กระทืบไลค์นะ เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ เจ้าว่าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ